นี่ป๊าพี่นะพี่นะพี่
อันนี้กำลังออกนะ
พี่พี่พี่ นี่
อ๋อ
พี่โอ้โหนะ
มา
อืม
มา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 
ลายขนาดเลยทุกคนนะนี่ อ๋อที่ดูอันนี้เมนหมดเลยเนาะอันนี้เนาะ เมนเห็ดปวกหมดเลย
หมดสองเด้อพี่น้อง อี พี สองเด้อหมานคัก
อ๋อเอาอยู่เคียงทางได้พี่น้อง
รถกระเสียงวันๆอยู่เนาะ
ป้าเพิ่นไปเอา
แม่นี่นะ
จะไปเอาอยู่สิเด้อ
โง่แล้วเราไปซอก
จะไปซ่อนแค่
ไปริมน้ำสารว่ะ
น้ำตาลเพิ่นว่ะ เฮาก็สิได้ไปซอก
ป้า ได้จักโลหัน
มันเฮ็ดตามไหนก็
แม่นว่ะ
นี่จะไปเก็บผักก่อนนู่นน่ะ
อืม
บ่นะ
ไปซอยตา
ซอกตาบ่ดิ
ไปซอยตามก่อนนี้
โอ้ดอกใหญ่พออยู่บ่แม่พอดีงามอยู่
อ๋อยังว่าต้น
อืม
ได้สองโล
ใหญ่
อันนี้อันนี้ท่องท่องโลอันนี้ ทองละโล
หกโล
ทองละโลเ
ทงละโล
อันนี้ถุงละห้าขีด
จ้าค่าย เจ้าค่ายโลเขาเดี๋ยวนี้
งามขนาด
โลแสนห้า
เนาะดอกงามงาม
อืมมันเฮ็ดตามไหนก็มันจะน้อยก็
สบายดีพี่น้องสวัสดีเด้อเนาะอี
สบายดี
พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองในการไปหาเห็ดปวกของเฮาเนาะเมื่อกี้นี้ทุกคนก็อาจจะได้เห็นแล้วคือบอกเลยว่าป้าเพิ่นได้หลายเทหลายว่าเนาะ
แม่ แม่นผู้ใดเมื่อกี้นี้เพิ่นก็ว่าไผก็ได้ไผก็ได้เนาะเฮาก็เลยซักซาใจบ่ได้นะทุกคนต้องมาซอกเบิ่งเอาอยู่
มาเสาะอีก มาบนนี่
คนมาแล้วนี่นะเบิ่งแม่
แม่นว่ะ
อือ มีคนมาแล้วนี่นะเบิ่งแม่
อืม อันบ่นี้นะปีกายนี่พี่น้องของน้องแพทย์ได้เนาะทุกคนเพิ่นว่าอยู่นี่ออกหลายหลาย แล้วปีนี้เฮาสิลองมาเบิ่งคือสิบ่ทันเขาอีกแล้วบ่ม <laughs> เจ้าของสวนก็อยู่นั่นเจ้าของดิน
เจ้าของสวนทางเงียบ อยู่ดีจะได้มา
ออกได้วะ
กำลังจูมอีก
เห็นว่ะ
เออ
พี่น้อง ดีใจเด้ <coughs> บ่ที่เขาเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยบ่ออกเนาะมาออกบอนในเนาะบ่เนาะ
เด็ก เด็กบอก เห็นบอกนี่ ปุรุษปลาจะวุดปลานี่นี่เห็นบอกอันนี้จนเต็มมึงไหมอันนี้นะนี่นะนี่นะ
โอ้ย ป้า พี่น้องคนน่ะโอ้ยดอกหมาน
นี่ จูมจูมเนี่ยนะ
พูนะโอ้ยฮอดพุด อันนี้เม่นหมดเลยทุกคนพูนะ โอ้ยอยู่อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก
ไปจังหวะ
ไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป
ต้องต้นตี
แม่นวะ เพิ่นสิมาเกือใกล้ได้นี่
ลูกได้เลย
ไป เอาไปเอาเอาอยู่นอกไปอยู่นอกบ่บ่เต็มกระเซ้าบ่เหมือ
เออ เห็นบ่อย่าฟ้าวได้มันกำลังจูมได้ระวังเหยียบอะไร ทางฟ้าคุณเนาะมันโบราณฮอดพี่เนาะ เห็นบ่
นี่ป๊า พี่นะพี่นะคุณอันนี้
กำลังออกนะ
พี่พี่พี่ นี่
อ๋อ
พี่โอ้โหนะ
มา
อืม
มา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 
ลายขนาดเลยทุกคนนะ ป๊าด
อืม
จุ่มฮอดพุ่น
ไม่บอก
จุ่มโหดอืมจุ่มโหดอันนี้จับมีดดู
เอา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 
มีดมีดมีดเนี่ย นี่นะเฮ้มันอยู่พี่นี่นะนี่ นี่กำลังจุ่มอยู่พี่ อืม เออ นี่ อยู่นี่ก็จุ่มเลยดิ จุ่มดอกหนึ่งสองดอกอีกที หวานขนาดเลยพี่น้อง นี่ อ๋อที่ทุกอันนี้เมนหมดเลยเนาะอันนี้เนาะ เมนเห็ดปวกหมดเลย นี่
ไก่เพิ่นโคตรคุ้นเลยอยู่
อืม
ต้มกินบ่ ต้มกินบ่ อุ้ยกำลังออกอยู่ไหม
อืม
อู้กำลังออกอย่างนี้นี่ หมดสองเด้อพี่น้อง อี พี สองเด้อหมานคัก ทำอีกไปไปเจอไปเจอระเบิดก่อน
นี่นะ
เออ เต็มอันเนี้ย
นี่ดีดี
บอก
ดีดีดี
ดีดีดิ
อืม
อืม
ระวัง
ระวังเหยียบเอาเด้อ มึงดีๆนะ อุ้ยอันนี้การยาวเด้อ
อืม
จะได้เอาลึกๆก่อน อ๋อการบักยาว ยาว อุ้ย นะ อ๋อมามือนี้กำลังออกเนาะมืออื่นนี้แม่นคันฝนตกแล้วแม่นเน่าเลย คือเพิ่นว่าแหละ นี่เอาเอาใส่กระเซ้าก่อน
เดี๋ยวกดกระเซ้าออกให้ก่อนเด้อ
มาเมื่อกี้นี่เห็นสองดอกกันแหละ
อืม
อ้าวบ่ว่าสิบ่ออกว่าสิเลี้ยวไปโอ้โห ออกหลายขนาด
นี่คือนี่ตีน
โอ้โหดอกใหญ่
โอ้ ค่ะ น่ะ
ดอกอันนี้เก็บเอาดอกน้อยนะ
อืมดอกหลุด
อืมจะดอกงามๆ
ไว้ได้บอมอยู่ หมดหมด บอสเอาอยู่เขียมทางได้พี่น้อง
รถกระเสียงวันๆอยู่เนาะ นี่ดอกนี้ เล็กดอกนี้ กินเอาไม่ยุ่ง
นะ อืม โอ้หักออกเลย อันนี้อันนี้
นี่เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ อ๋อที่โน่นนะ นี่นะ เขาก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะ
นี่พี่นี่พี่ เบิ่งนี่เนอะคุณว่าเบิ่งเล็บหัวอันนี้เอาเบิ่งเล็บหัวเอาเนาะ
มึงเก็บหัวแล้วก็ย่างไปอือ ตอนนี้เฮาก็พากันมาเลาะเสาะอยู่บ่อนไม้แล้วเนาะทุกคน บ่อนนั้นทันได้พอเจียวเนาะ
นี่
ส่วนหลายเฮ็ดตาบออกนี่แม่นออกอยู่อันพูน ฟากเหนือพุ่นบนหน้ารูปพุ่นเนาะเพราะว่ามันเป็นเฮาเนี่ยอยู่บ่อนโน้นเฮาอยู่บ่อนโน้น
บ่ บ่ขี้ตาย เรียกน้ำเนาะ
แม่นแต่อยู่บ่อนอันรูปแล้วแม่นอยู่บ่อนขี้ทราย ดาของเฮาอยู่บ่ปานเด้อไปบ่อนอันขี้ทรายนะบ่อนหน้ารูปน้ำริมน้ำสารนะทุกคน
ก็เป็นแค่นี้
ผู้ใดไปก็ได้เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เพิ่นว่า พี่กายเอาอยู่บ่อนนี้บ่ะ ก็เรียกว่าลงไปกองพุ่นเนาะ
แม่นบอกแม่นบอกให้ตาบบ่
นี่สุ
แม่นบอก
บ่บ่ บ่แม่นเด้อ เพื่อ
มันออกง่ายอยู่ดีนี่
มันบ่แม่นเฮ็ดตาบนะเอาไปกินแล้วแม่บ่อยากตายเขาตายเบื่อนะห้ามกันไปของหม้อพุ่นแหล้ว
คือเห็ดตาบอ่ะ ก็มันแม่นแนวนี้บ่เห็ด เห็ดตาบกระไรของคุณบ่เห็นเลย
อุตส่าห์ฮ้องว่าออกออกซะดีใจเอาแท้ว่านี่ก็ได้
นี่จะต้อง เป็นเคียง
บ่แม่นเขาเจ้าก็เซาะมาเซาะว่ะ
อืม ไม่มันเขาเอาอันกูเนี่ย เออ ก็ว่าเขาจะพี่วะ
ให้น้องบอมไปสำรวจเบิ่งก่อนนะ แต่ละปีหั้นเราเคยมาเอาอยู่นี่นะทุกคน มีแต่ปีกายแหละบ่ได้เนาะบ่ฮู้เอาบ่ทันเขาเจ้า น้องบอมว่าเขาเจ้าหากก็มาเอาว่าซั่นโอ้ยบ่ทันอีกแล้วเนาะ เฮาบ่เฮาอัน ไปแต่บ่อนอื่นเนาะทุกคนบ่ทันได้มาเอาบ่อนนี้เบิ่งน้องบอมว่าเขาเจ้ามาเอาเน่าหมดว่าซั่น เขาเจ้ามาเอาบักกะหลาย
เนี่ยบ่เห็นว่าเขาเอา
ป้าอันนี้มันหอยเข้ามาพี่เอาหมดวันนี้
อืม มึงแม่นเน่าเลยเขาบอก
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องนี่
ไหม
เห็ดตาบนะ
มันจะดอกใหญ่ๆอยู่ไหม
อ๋อเมื่อวานเราบ่ได้มาเนาะมึงไงเออเออ
อืม ไม่ได้เนาะ
พุ่นน่ะ นี่ยังมีดอกนึงอยู่จู่ บ่เอาเอามามาเอาบ่ทันเข้าพี่น้อง นี่นะ คือสิออกไล่อยู่เนาะ
เออ
ฮะ ว้าย เอ้ยหักซ้ำ
เสียดายเด้เนาะ
บ่มาฮอดลามฮอดพี่บ่ ลงไปกองพุ่นก็เฮาบ่
เนา
อยู่กองพุ่นก็มีอีก ป๊าดเสียดายขนาดเลย มีคนมาเอาก่อน อยู่ปลายจมูกเท่ๆยังบ่มาเอาเฮานะ เจ้าถิ่นแท้ๆได้นี่นะ มาบ่ทันเขาเจ้าอีกละทุกปี บ่นี้นะ ล่าสุดตอนนี้คือฝนตกพี่น้องโอ้ยเห็ดตาบยังเซาะบ่หมดซ้ำ ฝนมาอีก บัดนี้แหละเห็ดตาบเฮาเน่าแท้ทุกคน แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคของการหาเห็ดปวกของเฮาในครั้งนี้เนาะ ซึ่ง บอนเมื่อกี้เนาะทุกคนนี่ อยู่อยู่นี่เนาะอยู่นี่ นี่ เขาจะเอาแล้ว โอ้ยโคตรเสียดายเลยพี่น้องเพราะว่าตอนเช้าเขานะเขาไปเสาะอยู่ข้างเขาพูดเนาะเขาบ่ได้มา อืมซัวสิมากับค่ำละจะสินะแล้วเขาเลาะเอาเมิดละหังทีนะ แล้วเขาสิไปบึ้งอยู่เถียงเขาเพราะว่าอันปีกายนี่เขาเอาได้อยู่เถียงเขาเลยทุกคนอย่ามาบึ้งปีนี้สิได้อีกบ่ หรือว่าไปแล้วเขาสิเอาก่อนอีกบ่ <laughs> ปีกายเขาได้อยู่คณาให้นี่เลยเนาะทุกคน ออกว่าซ่านกำลังจูมพี่น้อง ปีนี้เราบ่เห็นบ่มีวีแวว บอนออกแล้วพัดว่าเขาเอาก่อน พัดมาพัดบอนบ่ออกซ้ำ
นอกประตูคุณบ้อง
อืม ไปดูฟ้าคุณจึงเห็น หัวหน้าประตูนี่ก็ออกเลย
โอ้เปียกหมด
ว่าสิเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อก็เมื่อบ่ได้บ่นี้นะเฮ็ดตาบก็บ่ได้ฝนก็มาตกอีปีนี้สร้างลำบากยากเย็นซะเหลือเกิน
แม่ มาบ่อนใดก็คือแต่เขาเอาก่อนเนาะ
แม่น
หรือว่าสิไปเบิ่งเถียงนาเก่าหั่นเลยบ่
บ่ไปแล้ว <laughs> บ่ค่อยมักออกนะบ่นั้นนะมันมันมันหลายปีแล้วบ่ออกเลยบ่นั้น
เนาะหลายปีแล้วบ่ได้กิน โอ้ไปบ่อนเมื่อกี้นี่ก็น่าโอ้ยแม่นออกหลายเลยออกสี่ห้าดอก <laughs> เมื่อวานทำมาน่ะคือบ่เห็น
เมื่อวานบ่ได้ฮ้อน เมื่อวานบ่มีเพิ่ค่อยได้เมื่อวานมาได้ตอนแรงๆที่เฮ็ดตาบออกเนี่ยมันมาออกพ้นตอนแรงเมื่อวานนี้ความจูมตอนเช้าเฮามาค่ะ
อืม
ตอนแรงๆตอนประมาณเฮาอาทิตย์เบ็ดแล้วนะ
อืม
ทะเลซ้ำนั่นแหละพอดีมันพ่นขี้ดินออกมานะ
มันเคยจะสิย่างมันเลยใช่ดิต้นบักหอมค่อยๆคุณ
ไปบ่ได้ติบ่ได้บ่ได้ติ
เนาะ
ไปวะ
หายไปบ่
ตะกี้มันอยู่นี่แหละบอมเข้าบักหมดละ อยู่นี่แหละ
โอ้โหนี่
อืมเฮามาไปกายนะจะโพดนี่แหละ บักแล้วนี่นะ ออกก็บ่กล้ากินแล้วเพิ่นอัน เฮ็ดอันนั้นซื่อนี่
อยากหายา
อืมฉีดยาฆ่าหญ้า
ดอกออกอ่ะออกดอกดอก
ดอกหนึ่ง
ไม่กล้ากินแล้วแหละ
อืมฉีดยาฆ่าหญ้าละ
ไม่ได้
เตะปีกายมาบ่เคยออกเนาะ มาปีนี้ออกอีกวะ จุดที่สามอีกละพี่น้อง ล่าสุดเขามาเอาก่อนอีกแล้ว มาหันอีกแล้ว
เอามาซาพุดนะให้เขามาจะซ่วงเนาะตรงนี้
อืม
เห็นบ่นี่
ป้อ
เอามีดจิ้มเอาไหม
ม เขาเจ้าเอาอันมาเอาก่อนแล้วอืม
เบิ่งนี่เนอะนะเอาจนเป็นปุ่ม
อืม ป้อ
มึงแม่เอาผมออกอยู่ อุ้ยนี่ทางล่างคุณเห็นบ่เห็นบ่
อืม
มันพวมออกเข้ามาเอานี่นะ
เขามาเอาก่อน เขาเขามาเอากระบวมออกอยู่
นี่ นี่มึงแม่ มันพวมออกนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่
อืมอืมเขามาเอาเขากับจุ๋มค่ะนะ
นี่มึงแม่นี่
จุ๋มพวมจุ๋มพวมจุ๋ม
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไปโทรศัพท์ให้ดูก่อน ไปไฟเสร็จก่อน
อยากมืดเลยแล้วเนาะ
อืม
เบิ่งเขาพี่ไปเอาอยู่นู่นพ่อ สะอ่อนเข้าได้ดิ นี่ไหม
เป็นว่าได้ไต่ไฟเอาตอนนี้นะพี่น้อง
อืมดอกฝนตกดอกขุดหมด เอากระแสะมาซื้อดู
กำลังออกว่าซั่น
คันเข้าบ่มาเอานี่แม่นเฮาได้เป็นปุ้ง
เออมื้อนี้เขาได้หลายได้คันเขาบ่มาเอานะ
มันจนไปค่ายพุ่นน่ะ
อืมพุ่นน่ะความขี้โม้นะ
น่ะอืม
อ๋อซื้อกระเสะนี่ อืม
มึงไหม เอานี่โค
อยู่ไหนอีก อยู่ไหนคุณควรจู
อยู่มีคนมา มีคนมา
บอกมีดีได้บอก
เอาเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้ เด็กนี่บอก มันกำลังออกแล้วเข้าไปเห็นเลย
อืมเขาก็เอากำลังจูเหมือนกันนะ
เพราะว่ามือนี้กำลังจูมืออื่นกำลังเน่า มันเข้าหาเขามาเอาเมื่อกี้นี่วะ
มัน มันเข้ากำลังสิไปเอาอยู่บนนั้นนะบ่บนเขาสิไปอีกว่ะ <laughs> ออกมาพี่เนาะ แต่ว่าเขามาบ่ทันคุณ บ่อนนี้ออกหลายได้บ่มเนาะ
ใช่
อืม
เอาในจี้เอาแม่
อืม
เอาเลยเลย เห็นไหม
อืม
เขาเอาในที่มืดมุนมืดเนาะ
อืม เขาเอากำลังจูบคือกันนี่นะนี่เขายังเหยียบเอาอยู่ดิ
อืม
ปีกายเขาก็มาบ่นี่นะแต่ว่าเขาก็บ่ได้ปีกายนะปีนี้เขามาแต่พัดว่าเขาเอาก่อนโอ้ย
อืม นี่มาเบิ่งมาดีเลย
เนี่ย ขนาดว่าเพิ่นเอาแล้วเด้นี่
อืม คันเพิ่นบ่เอาเขาสิซ้ำด้วยเนาะ
อืม
นี่ เห็นแต่ดอกนะบ่เห็นการนะ
คันเพิ่นบ่เอานี่เขามานี่ขาวจั่วอยู่เลยบอม
อืมโอ้เฮาโคตรจะอ่อนและ
อืมไปพี่มาก็ยังเห็นอยู่เนาะพี่น้องนะ
ซึ่ง พี่ว่าบุเข้าไปอีก ยังบ่หมดเท่านี้ได้พี่น้อง หมานของอีบอมเด้เนาะอันนี้เนาะ
มานะสันเรือเก่า
เรียกเข้ามันหมานอีบอม
วาสนาอีบอมได้อันเรือ
เนี่ยอยู่อันนี้นึงดู นี่นะนี่
เราวัดนี่
พี่เอาดีๆไป น้องพาพังพับเอาผ้ามาเนาะ
อืม
นี่
อืม
พี่เป็นดีๆนะบ่เฮาบ่ให้เฮาเหยียบมันมีอีปุยบ่บ่ เขาก็มาเอาของเฮาเนาะ
แต่ว่าเว้าเว้าไปเว้ามาเนาะอันตกมันยักกุนหมดแล้วจ้ะ
อืมมื้ออื่นนี่บ่คักละ เห็นบ่อยู่ไหนหั่น
อืม
นี่
เป็นไปเอาโคมมาไตเอา คันบ่โทรศัพท์มานี่เฮ้บ่ว่า
เนาะบ่เห็นอันเดียวเลยนะ จูบกันละ
ล่าสุดจิจูบกันละใช่ไหมนี่ ได้พอเที่ยวจุบดีไรเนี่ยเอาขนาดเอาเรือเข้านี่
อืม คันเข้าบ่เอานี่เฮาแฮงได้พอเก่งนี่
อยู่ไหนอีกพุ่นนะอยู่ไหนอีก
อยู่ไหนทุกคนนี่
อยู่ไหนพุ่นอีก
อู้ยังบ่หมดอยู่ไหนป้าอยู่ไหนพุ่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ เอาอยู่ตรงนี้ก่อน สิถึงสิเอาได้เนาะเอาไปทางเอาฟากพุ่นเอาเนาะ
เรือไปก็เขาก็เรือไป
ฮะ
อืม ได้ตัวยอด
ปีหน้าเอามาทางไว้บอก
ทางเพิ่นบ่ได้ออกเด้อบ่เอ้ย นี่นะลงไหม
อืมสะอ่อนเนาะเอามาซื้อกระแสมาดู กระแสก็ได้ไล่เติบแล้วก็เอามาเบิ่งไหมเอาตก
เด้ นี่เด้ๆเห็นบ่ เสาะไปเสาะมาก็ยังเห็นอีกเด้เห็นบ่
อืม นี่
ป่านนั้นว่ามืดละ
มื้ออื่นเช้าต้องออกไล่กว่านี้แหละ
บ่ออกแล้วมืดป่านนี้ละ อืม
จ้ะ เอาจับกระแสมาพี่ นี่
นี่พี่น้อง
โอ้ก็ได้พอกินจบดีได้นี่นะ
อืมพูนน่ะ ขนาดว่าอันเรือได้นี่
อืมยังไงความรู้สึกได้อันเรือของเขา
ความ ว้าวและสถานสัตว์ผิวแหง
โอ้อยู่นอกนี่โอ้ตอนนี้หก
จึงได้ความรู้สึก ที่เขาเอาหมดก้อนว่าซีซ่าได้อันเหลือนี่แบบรู้สึกบ่
อืม เขาเข้าบ่ได้เดี๋ยวเพราะมันมืดเด้
บ่แม่นเขาเข้าบ่ได้เขาตัวใหญ่นะ
อืม
ไอ้พี่น้องเขาก็สิได้พอเจ้าเขาก็สิไปเสาะบอนใหม่เนาะโอ้ย อี พี สองนี่มีแต่โศกหายพี่น้องเจอแต่อันที่เขาเอาก่อนเนาะ
มันไกลหมู่บ้านเด้
อืม
อยู่ไกลๆยังกับเหือนคน <laughs> สิไปให้คนเอาอย่างไรเนาะ ป้าที่ตัว
ล้างรถ
<laughs>
<laughs> พี่น้องตอนนี้ก็คือเราก็มาฮอดเหือดแล้วเนาะอันนี้คือฮอบสองของเฮาเนาะทุกคน
เอา แต่เราจะเอามาเพชรเส้นเลย บ่กินมื้ออื่นนะ
ซึ่งบอกได้เลยว่า
บ่ไปตามมื้ออื่น
ฮอบนี้นะเราจะเอามาเฮ็ดต่ำเนาะสุดแล้วนี่เรามาเอามาเฮ็ดอันแกงแล้ว
อันนี้เอาเอาอยู่ใส่อันนี้
เอาอยู่นะ
เอา เอาอยู่นานบ่หนาเข้า
อยู่หน้าหัว
เลาะไปทั่วทีปอยู่แถวนาเฮาแหละ
มาทองหน้าบอลสู้สะพายบ่ได้เบิ่งว่ะ
บ่ได้ไป
อืมมันคำเฮง
เป็นหน้าก่อน
หน้าอัน
คำเฮง
มันไม่ได้กินเลยแหละพ่อเอ้ย
เอ๊ะ
แคมทางนะ
หน้าบักเส้นหันเด็ก
เสียงเขาก็ออกก็เสียง
เซ็งเลย
หน้าบักเส้นเหรออันเขาให้ตะกร้าใส่เหรอ
เขาเอาแล้ว
มันหกแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไปห้างที่ตะกร้าเขาไปเฮ็ดนาที่
บ่ฮู้
เออบอนเยี่ยมมันเด้
เออบนอันนี้นะมาหาห้วยนี่นะหาห้วยลัดไปหานาสู่หนนะ
เขา อืม
บ่แล้วบ่
ก็สิได้ประมาณนี้เนาะตอนแรกนี้เนาะ
เป็นน่ะ